สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาในวันนี้ ผมอยากให้ท่านลองถามตนเองสักนิดว่า ท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าบางครั้งการกลับบ้านไม่ได้ทำให้ท่านหายเหนื่อยอย่างที่ควรจะเป็น หรือบรรยากาศในบ้านบางทีก็ตึงเครียดโดยไม่มีสาเหตุ วันนี้เราจะมาไขความลับนั้น และเปลี่ยนบ้านของท่านให้กลายเป็นสถานที่ชาร์จพลังชีวิตที่ดีที่สุด ผ่านศาสตร์และศิลป์ของการแผ่บุญและจัดบ้านให้หายใจเป็นครับ หากท่านฟังคลิปนี้จนจบ ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนพลังลบให้เป็นบวกด้วยตัวท่านเอง สร้างเกราะคุ้มกันความทุกข์ให้บ้าน และดึงดูดความสุขความเจริญเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติครับ ถ้าบ้านคือที่ที่หัวใจของเราได้กลับมาเป็นตัวเอง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนทำสิ่งหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก คือ แผ่บุญให้บ้าน ให้พื้นที่เล็กๆที่เราหายใจ กินข้าว หัวเราะ ร้องไห้ กลับมาอุ่นและสว่างอีกครั้ง ไม่ใช่แค่สว่างด้วยหลอดไฟนะครับ แต่สว่างไสวด้วยพลังแห่งความดีที่เราสร้างร่วมกัน หลายบ้านไม่ได้ขาดเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ไม่ได้ขาดสิ่งของอำนวยความสะดวก แต่กลับขาดอากาศบริสุทธิ์ ขาดแสงสว่างที่เหมาะสม ขาดถ้อยคำดีๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ขาดพลังใจดีๆ ที่จะคอยโอบกอดซึ่งกันและกันในวันที่เหนื่อยล้า เราจะพาบุญเข้าไปเป็นลมหายใจของบ้าน พร้อมกับจัดระเบียบพลังงานและสภาพแวดล้อมให้ถูกต้อง จนทั้งร่างกายและจิตใจของเรารู้สึกได้อย่างแท้จริง ว่าบ้านนี้เป็นสุขได้จริง ก่อนจะเริ่ม ผมอยากชวนทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะนั่งอยู่มุมไหนของบ้านก็ตาม ลองหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงอากาศที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย และหายใจออกช้าๆ ปล่อยความวุ่นวายออกไป ทำแบบนี้เพียง3ครั้งครับ รับรู้ว่าพื้นที่ที่เรานั่งอยู่นี่แหละคือบ้านของเรา ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก เก่าหรือใหม่ หรือแม้แต่เป็นบ้านเช่า มันคือสถานที่ที่เราจะเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีให้เติบโตงอกงาม คำว่าแผ่บุญในความเข้าใจของผมไม่ใช่เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเลยแม้แต่น้อยครับ มันคือกระบวนการทางจิตที่แปรเปลี่ยนพลังงานจากการกระทำดีของเรา ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยคนอื่น การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ การให้ทานตามกำลัง หรือการปฏิบัติภาวนา ให้กลายเป็นคลื่นพลังงานที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความปรารถนาดี ส่งออกไปสู่ผู้คนรอบข้าง และที่สำคัญคือ สู่สถานที่ที่เราอาศัยอยู่ คลื่นพลังงานนี้อาจไม่มีใครมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ทุกคนในบ้านสามารถสัมผัสได้จากบรรยากาศที่ผ่อนคลายขึ้น จากรอยยิ้มที่เกิดขึ้นง่ายกว่าเดิม หรือจากคำพูดที่นุ่มนวลขึ้นในบ้านเดียวกันนั่นเองครับ และเพื่อให้บุญนี้ไหลเวียนได้อย่างสะดวก บ้านก็ต้องหายใจเป็นเหมือนกับตัวเราครับ บ้านที่อยู่แล้วเป็นสุขจึงมีองค์ประกอบพื้นฐานง่ายๆ ที่หลายคนมักมองข้ามไป นั่นคือแสงธรรมชาติที่เพียงพอ อากาศที่ถ่ายเทสะดวก ทางเดินที่โล่งสะอาด ระบบน้ำ ไฟเสียงที่ปลอดภัย และมุมสีเขียวเล็กๆ ที่เป็นเหมือนโอเอซิสคอยปลอบประโลมใจเราในวันที่เหนื่อยล้า เพราะสุขภาพทางกายนั้นกุมบังเหียนอารมณ์ของเราเอาไว้โดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูสิครับ บ้านที่อับทึบ รก และมืดมักจะทำให้จิตใจของเราหนักอึ้ง ความขุ่นเคืองหรือความหงุดหงิดก็เกิดขึ้นง่ายขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ฉะนั้นพิธีของเราในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การสวดมนต์ ไม่ใช่แค่การจุดธูป แต่เป็นการทำแบบแพ็คคู่คือ การสร้างบุญทางใจควบคู่ไปกับจัดบ้านให้หายใจได้ดี เราจะค่อยๆทำไปด้วยกันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ช้าๆ แต่ให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกขั้นตอน เรามาเริ่มต้นกันที่ประตูหน้าบ้านกันตอนเลยครับ ประตูหน้าบ้านเปรียบเสมือนปากของบ้าน เป็นจุดรับพลังงานแรกเข้ามา ให้เราเริ่มต้นด้วยการทำให้บริเวณนี้โล่งและสะอาดที่สุด ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดลูกบุตรหรือที่จับประตู สัมผัสแรกที่สะอาดจะสร้างความรู้สึกดีทันที เก็บรองเท้าที่ไม่จำเป็น หรือที่ไม่ได้ใช้แล้วเข้าตู้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าให้มีรองเท้าเกะกะขวางทางเดิน เพราะมันคืออุปสรรคแรกที่สกัดกั้นพลังงานดีๆเข้ามา จากนั้นเปิดประตูและหน้าต่างบริเวณโถงทางเข้า ให้ลมได้ไหลผ่านสักครู่หนึ่ง เพื่อเป็นการเชื้อเชิญอากาศบริสุทธิ์เข้ามา ถ้าเป็นช่วงเย็นหรือกลางคืนลองเปิดไฟดวงเล็กๆที่มีแสงสีส้มอุ่น วอร์มไว้ที่โถงทางเข้าดูสิครับ อุณหภูมิทางความรู้สึกของบ้านจะเปลี่ยนไปในทันที และถ้าเป็นไปได้ลองหาต้นไม้เล็กๆสักหนึ่งกระถางมาวางไว้ในจุดนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ราคาแพงครับ อาจจะเป็นพลูด่าง ลิ้นมังกร หรือกวักมรกตก็ได้ แต่หัวใจสำคัญคือต้นไม้นั้นต้องมีชีวิต และเราต้องดูแลเอาใจใส่เขาจริงๆ การรดน้ำพรวนดินเล็กๆน้อยๆทุกวัน ก็เป็นการสร้างบุญและสร้างความผูกพันกับบ้านไปในตัว จากนั้นให้เรามองหาจุดที่เงียบที่สุดของบ้าน อาจจะเป็นมุมห้องนั่งเล่น หรือมุมในห้องนอนที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน นำโต๊ะเล็กๆไปตั้ง วางน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว และเทียนหนึ่งเล่ม ถ้าท่านมีพระพุทธรูป รูปครูบาอาจารย์ หรือภาพที่ให้แรงบันดาลใจทางใจ ก็ให้นำมาวางไว้ในตำแหน่งที่สูงกว่าระดับสายตาเล็กน้อย จุดนี้ไม่ต้องใหญ่โตหรูหราครับ แต่ต้องสะอาดและเข้าถึงง่าย เพราะมุมบุญนี้จะไม่เติบโตเลย หากเราทำแค่ปีละครั้งตอนขึ้นบ้านใหม่ แล้วปล่อยให้ฝุ่นจับหนาไปอีก10 กว่าเดือนครับ พร้อมไหมครับ เราจะมาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ขอให้ทุกท่านวางมือข้างหนึ่งไว้ที่หน้าอกข้างซ้าย สัมผัสถึงจังหวะหัวใจของตัวเอง บอกชื่อนามสกุลของตนเองในใจ แล้วกล่าวตามผมเบาๆ หรือกล่าวในใจก็ได้ครับ วันนี้ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ นามสกุล ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำมาดีแล้วทั้งหมด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ทั้งที่ทำด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ขออานุภาพแห่งบุญกุศลนี้จงแผ่ออกไปทั่วทุกอนูของบ้านหลังนี้ ให้ซึมซับลงไปในผืนดินที่ตั้ง ซึมซาบเข้าไปในพื้น ปนไปกับอากาศ ติดอยู่ตามผนัง บานประตูและหน้าต่างทุกบาน ขอให้บ้านหลังนี้เป็นเขตอภัยทาน เป็นพื้นที่แห่งความสุข ความปลอดภัย และความอบอุ่น ขอให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความคิดที่ดี มีวาจาที่ดี มีเมตตาต่อกัน ขอให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เคยเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใดก็ตาม ได้โปรดรับส่วนกุศลนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยเถิด ขอให้เทวเทวดา อารักษ์ ผู้ปกปักรักษาบ้านหลังนี้ ท่านเจ้าที่เจ้าทาง และผู้คุ้มครองทุกภพภูมิ ได้โปรดรับการน้อมนมัสการนี้ และโปรดเมตตาเอ็นดูพวกเราผู้เป็นเจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยด้วยเถิด สาธุ จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนพลังบุญให้จับต้องได้ด้วยการปรับบ้านทีละส่วน ทีละหายใจ บ้านที่คนอยู่แล้วเป็นสุขต้องมีแสงสว่างจากธรรมชาติ อย่างน้อยหนึ่งด้านส่องมายังห้องนั่งเล่นในตอนเช้า ลองเปิดม่านโปร่งให้แดดอ่อนๆยามเช้าได้สาดส่องเข้ามาสักครึ่งชั่วโมงดูสิครับ แสงแดดไม่ได้แค่ฆ่าเชื้อโรค แต่ยังช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพในร่างกายทำให้ระบบการนอนของทุกคนในบ้านดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาโชคชะตาเลย หากห้องของท่านร้อนเกินไปในตอนบ่าย ลองใช้ม่านกรองแสง ระแนงไม้ หรือฟิล์มกรองแสงช่วย ไม่จำเป็นต้องปิดบ้านให้มืดสนิทตลอดวันนะครับ อากาศที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่บ้านมอบให้เรา ลองเปิดหน้าต่างสองฝั่งของบ้านที่อยู่ตรงข้ามกัน เพื่อให้เกิดทางลม หรือถ้าเป็นคอนโด อาจจะเปิดหน้าต่างห้องนอนกับประตูระเบียง เพื่อให้อากาศได้หมุนเวียนถ่ายเทนำพลังงานเก่าๆออกไป หรือแม้แต่การติดตั้งพัดลมดูดอากาศในห้องครัวให้มีกำลังแรงพอ ก็จะช่วยให้ควันและกลิ่นอาหารไม่ไหลย้อนกลับไปสะสมในห้องนอน แค่บ้านได้หายใจสะดวกขึ้น คนในบ้านก็จะหายใจโล่งขึ้น ความขัดอกขัดใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆจะเบาบางลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ทีนี้ให้เราหันกลับมาที่มุมสงบที่เราเตรียมไว้ตอนแรก จุดเทียนหนึ่งเล่มไม่จำเป็นต้องจุดธูปเยอะนะครับ เพราะในบ้านที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ควันธูปอาจจะกลายเป็นมลพิษได้ ให้เราเปลี่ยนควันธูปเป็นคำพูดที่ดีแทน เราจะกล่าวคำอธิษฐานสำหรับแต่ละด้านของชีวิต ตามที่บ้านของเราต้องการการเยียวยาเป็นพิเศษ ถ้าวันนี้ท่านกำลังติดขัดเรื่องการงาน ขอให้วางมือบนโต๊ะทำงาน หรือมองไปยังทิศที่ท่านทำงาน แล้วกล่าวตามนี้ครับ ขอให้บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่แห่งการทำงานอย่างมีสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ ขอให้พลังงานในบ้านช่วยสนับสนุนให้ข้าพเจ้ามีปัญญาแก้ไขปัญหา ขอให้ประตูแห่งโอกาสทุกบานที่ควรจะเปิดออกสำหรับเรา ได้เปิดออกด้วยความราบรื่นและเป็นธรรม และขอให้ประตูที่ไม่ใช่สำหรับเราได้ปิดลงอย่างนุ่มนวลโดยไม่สร้างความทุกข์ใจใดๆ ถ้าท่านกำลังกังวลใจเรื่องการเงิน ขอให้บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่แห่งความมีวินัยและความพอดี ขอให้เราทุกคนในบ้านใช้จ่ายอย่างมีปัญญา ขอให้สิ่งของทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านนี้ ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่าที่สุด และขอให้ความมั่งคั่งร่ำรวยของบ้านเรา เริ่มต้นจากความเรียบง่ายภายในจิตใจ และการรู้จักแบ่งปันสู่ภายนอก ถ้าท่านอยากเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในครอบครัว ขอให้คำพูดทุกคำที่เปล่งออกมาในบ้านหลังนี้ เป็นคำพูดที่นุ่มนวล ซื่อตรง และรู้จักรักษาหน้าตา และน้ำใจให้กันและกัน ขอให้โต๊ะกินข้าวเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนสามารถแบ่งปันเรื่องราวได้โดยไม่ถูกตัดสิน และขอให้ทุกค่ำคืนของเราจบลงด้วยคำขอบคุณอย่างน้อยหนึ่งประโยค ไม่ว่าจะต่อกันและกัน หรือต่อสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็ตาม ตอนนี้เราจะมาเติมโฉลกส่วนตัวให้เข้าที่เข้าทางกันสักนิดนะครับ เพราะเราแต่ละคนเกิดต่างวันกัน ต่างธาตุกัน และมีลีลาชีวิตที่แตกต่างกันไป ใครสะดวกอยากจดโน้ตไว้ก็เตรียมได้เลยครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านเป็นคนมีพลังงานของความเป็นผู้นำ แต่บางครั้งอาจจะร้อนแรงเกินไป โทนสีที่ช่วยให้ใจสงบคือ สีขาว สีควันบุหรี่ หรือเทาอ่อน ตัดด้วยสีของไม้ธรรมชาติ จะช่วยปรับสมดุลได้ดีมากครับ พยายามเลี่ยงการใช้สีแดงเข้มจัดในห้องนอน ตำแหน่งเตียงหรือโต๊ะทำงาน ควรวางให้มองเห็นประตู แต่ไม่ให้อยู่ตรงกับประตูพอดี ทิศที่มักจะทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษคือ ทิศตะวันออกในยามเช้า สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ท่านเป็นคนอ่อนโยนและมีจินตนาการสูง โทนสีอุ่นๆอย่างสีครีมนม สีชมพูอ่อน และสีฟ้าใส จะช่วยประคับประคองอารมณ์ของท่านได้ดี ห้องนอนไม่ควรใช้ไฟสีขาวจ้า ให้เปลี่ยนเป็นหลอดไฟ warm white แทน จะช่วยให้ผ่อนคลายได้มากกว่า ทิศที่คนวันจันทร์หลายคนรู้สึกสบายใจและมั่นคง คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านเป็นนักสู้ มีพลังงานเยอะ บ้านจึงควรมีพื้นที่สำหรับปลดปล่อยพลังงานส่วนเกิน เช่น มุมออกกำลังกายเล็กๆ หรือพื้นที่โล่งพอให้ได้ขยับตัว โทนสีเขียวใบไม้ สีน้ำตาลของไม้ และสีน้ำเงินกลางๆ กำลังดีจะช่วยลดความหุนหันพลันแล่นลงได้ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ ท่านเป็นนักสื่อสารและนักคิด ผมแนะนำให้จัดพื้นที่ทำงาน ให้มีชั้นวางหนังสือ และได้รับแสงธรรมชาติอย่างพอดีครับ โทนสีเขียวสะอาดตา สีเทาอ่อน และการตกแต่งด้วยไม้เรียบๆ จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีสมาธิและโฟกัสได้ดีขึ้น สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านเป็นคนรักการเรียนรู้ มีความเป็นครู และผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควรจัดให้มีมุมแห่งการเรียนรู้ หรือมุมศาสนาอย่างชัดเจน แม้แต่เพียงโต๊ะเล็กๆ ที่เราใช้สวดมนต์บูชาได้จริงก็เพียงพอแล้ว โทนสีที่ส่งเสริมคือ สีทองอ่อน สีส้มอ่อน สีฟ้า และเทาอ่อน ใช้เป็นสี accent เล็กๆ น้อยๆ ก็พอครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านเป็นคนหนักแน่น จริงจัง และรักความสงบ บ้านของท่านควรจะเรียบง่าย สงบ และให้ความรู้สึกแข็งแรง ทางเดินต้องโล่งเสมอ และควรลดของตกแต่งที่ไม่จำเป็นลง โทนสีดำ เทาเข้ม หรือน้ำตาลเข้มสามารถใช้ได้ แต่ต้องตัดด้วยวัสดุธรรมชาติอย่างไม้และแสงไฟสี warm white เพื่อไม่ให้บรรยากาศในบ้านหม่นหมองจนเกินไปครับ จำไว้นะครับทุกท่าน นี่คือแนวทางเพื่อเสริมสร้างพลังใจ ให้ใช้เป็นเพียงสี accent เช่นผนังเพียงด้านเดียว ผ้าม่าน หมอนอิง หรือนานไม้บางชิ้น ให้เลือกในสิ่งที่เข้ากันได้ดีกับแสงแดดและทิศทางลมของบ้านท่านจริงๆ อย่าฝืนความสะดวกสบายเพียงเพราะคำว่า มงคล เพราะบ้านที่ร้อน อับ หรือมืด ไม่มีวันเป็นมงคลได้อย่างแท้จริงครับ ต่อไปเราจะมาจัดตำแหน่ง 3 อย่างที่สำคัญที่สุดในบ้าน ให้เหมาะกับทุกคน 1. เตียงนอน หัวเตียงควรจะชิดกับผนังทึบเสมอ ไม่ควรวางเตียงลอยๆกลางหน้าต่าง เพราะจะทำให้รู้สึกไม่มั่นคง และควรวางเตียงในตำแหน่งที่เมื่อเรานอนแล้วสามารถมองเห็นประตูห้องได้แบบเฉียงๆ ไม่ใช่ตรงกันพอดีเป๊ะ ตำแหน่งนี้จะทำให้จิตใต้สำนึกของเรารู้สึกปลอดภัยและควบคุมสถานการณ์ได้ ส่งผลให้หลับลึกและมีคุณภาพมากขึ้น 2. โต๊ะทำงาน ควรนั่งในตำแหน่งที่หลังพิงผนังทึบเสมอ ไม่ควรนั่งหันหลังให้กับประตูหรือทางเดิน เพราะจะทำให้เรารู้สึกพะวงและคอยระแวงโดยไม่รู้ตัว ทำให้เสียสมาธิ หากจำเป็นจริงๆ ให้ลองหากระจกเล็กๆมาติดไว้ที่มุมโต๊ะ เพื่อให้มองเห็นด้านหลังได้ 3. ตู้เซฟหรือกระปุกออมสิน ควรวางในมุมอับสายตา คือมุมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ทันทีที่เปิดประตูเข้ามาในห้อง ไม่ควรวางชิดผนังห้องน้ำหรือใกล้แหล่งความร้อนอย่างเตาไฟ และควรอยู่ในตำแหน่งที่หยิบใช้แล้วเก็บง่าย เพื่อเป็นการฝึกฝนวินัยทางการเงินให้เกิดขึ้นเป็นนิสัยครับ เติมมุมธรรมชาติที่มีชีวิตชีวาสักหนึ่งมุม อาจจะเป็นดอกบัวในอ่างเล็ก ดอกมะลิในกระถาง หรือพืชใบเขียวที่ชอบแสงรำไร วางไว้ข้างหน้าต่างที่รับแสงแดดอ่อนๆ และมีน้ำสะอาดหนึ่งแก้วที่เราเปลี่ยนใหม่ให้ทุกวัน เพื่อเป็นสัญญาใจกับตัวเองว่า ในวันนี้เราจะพูดดี ทำดี และคิดดีอย่างน้อยหนึ่งอย่างครับ บัดนี้ถึงเวลาที่เราจะแผ่เมตตาให้บ้านอย่างเต็มหัวใจ ผมจะนำทุกท่านภาวนาสั้นๆสัก3 นาที หากใครพร้อมแล้ว ขอเชิญหลับตาลงอีกครั้ง หายใจเข้าออกช้าๆตามจังหวะเสียงของผมนะครับ หายใจเข้า เรารู้สึกถึงพื้นใต้ฝ่าเท้า เหมือนผืนดินที่คอยรองรับเราอย่างมั่นคง หายใจออก เราวางความกังวลใจทั้งหมดของวันนี้ไว้ชั่วคราว หายใจเข้า เราระลึกถึงใบหน้าของทุกคนที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกับเรา หายใจออก เราส่งความรู้สึกให้อภัยซึ่งกันและกัน ในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจยังค้างคาใจอยู่ หายใจเข้า เราระลึกถึงท่านผู้ล่วงลับ และท่านเจ้าที่เจ้าทางผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ หายใจออก เราส่งความเคารพ ความนอบน้อม และคำขอบคุณจากใจจริงไปถึงท่าน และกล่าวตามผมเบาๆในใจครับ ขอความรัก ความกรุณา ความเมตตาปราณี จงแผ่ไปทั่วทุกตารางนิ้วของเรือนหลังนี้ ขอให้ทุกห้องเป็นที่พักพิงของหัวใจ ทุกคำพูดที่เอื้อนเอ่ยนำมาซึ่งปัญญาและความเข้าใจ และขอให้ลมหายใจเข้าออกทุกครั้งของเรา เป็นจุดเริ่มต้นของความดีงามครั้งใหม่ สาธุ เมื่อจิตของเราตั้งมั่นดีแล้ว เราจะมาสร้างข้อตกลงของบ้านเป็นสุขด้วยกัน3ข้อ ไม่ใช่คำสาบานที่น่าอึดอัด แต่เป็นแนวทางง่ายๆที่เราทุกคนสามารถทำได้จริง 1. เราจะกินข้าวร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละ1มื้อ โดยปิดโทรศัพท์มือถือ แล้ววางหัวใจของเราลงเพื่อรับฟังกันและกันอย่างแท้จริง 2. เราจะเคารพเวลาพักผ่อนและเวลาหลับนอนของกันและกัน พยายามลดเสียงดังจากเครื่องใช้ต่างๆ หลังเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป 3. เราจะฝึกพูดคำว่าขอบคุณให้ติดปากในทุกคืน อาจจะขอบคุณกันและกัน ขอบคุณบ้านที่คุ้มครองเรา ขอบคุณงานที่ให้เงินเราใช้ หรือขอบคุณชีวิตที่ยังมีลมหายใจอยู่ ท่านใดที่เห็นด้วยกับข้อตกลงนี้ พิมพ์คำว่าบ้านเป็นสุขไว้ในช่องแสดงความคิดเห็น หรือกล่าวคำว่าสาธุรับในใจของท่าน เพื่อเป็นสัญญาใจร่วมกันนะครับ หากใครอยากทำพิธีเล็กๆนี้ในทุกวัน ให้ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีครับ หลังกลับถึงบ้าน วางกระเป๋า ล้างมือให้สะอาด แล้วเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อรับลมใหม่ๆสัก1 นาที จากนั้นไปที่มุมบุญของเรา จุดเทียนเล่มเล็ก หรือแค่เปิดไฟอุ่นๆ วางน้ำสะอาด1แก้ว แล้วกล่าวสั้นๆว่า วันนี้ข้าพเจ้าขอแผ่บุญให้บ้านนี้เป็นสุข เพียงเท่านี้ก็เหมือนกับการเติมออกซิเจนให้ทั้งบ้านและหัวใจของเราแล้วครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหา หรือจะเลือกซื้อบ้านใหม่ ผมขอฝากทริคเล็กๆ ที่ใช้ควบคู่กับความเชื่อได้อย่างงดงาม คือให้ท่านไปดูบ้านใน2ช่วงเวลาคือ ตอนเช้าและตอนบ่าย เพื่อสแกนทิศทางของแสงและลมจริงๆ ลองยืนนิ่งๆ เพื่อฟังเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วลองไปยืนที่ประตูหน้าบ้าน หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ที่นี่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและอ่อนโยนกับเราไหม ถ้าคำตอบคือใช่ จากนั้นค่อยพิจารณาเรื่องโทนสีที่ถูกโฉลก หรือบ้านเลขที่ที่เรารู้สึกดีด้วย แต่จำไว้เสมอว่าความสบายในการอยู่อาศัยต้องมาก่อนเสมอครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า บ้านไม่ต้องสมบูรณ์แบบ 100% ครับ แต่บ้านต้องซื่อสัตย์กับชีวิตของเรา เรามีเท่าที่เรามี แต่เราสามารถทำให้ทุกตารางเมตรที่เรามีนั้น เปี่ยมไปด้วยความเมตตาได้เสมอ ตั้งแต่ทางเข้าที่สะอาดสะอ้าน มุมกินข้าวที่มีเสียงหัวเราะ ห้องนอนที่ทำให้เราหลับสนิท และมุมบุญเล็กๆที่คอยดึงสติให้เรากลับมารู้เนื้อรู้ตัวครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้ท่านรู้สึกอยากกลับไปกอดบ้าน หรือกอดคนที่ท่านรัก ซึ่งอยู่ในบ้าน ผมก็รู้สึกยินดีและอนุโมทนาด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ หากท่านเห็นว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ และอยากจะติดตามเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับชีวิต และที่อยู่อาศัยของท่านต่อไป ผมขอฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลย ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบ ขออานุภาพแห่งบุญและความดีที่เราได้ตั้งใจทำร่วมกันในวันนี้ จงแผ่ไปทั่วเรือนของท่าน และสถิตอยู่ในหัวใจของทุกคนในบ้านตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ